เฮียโหดว่ะน่ากลัวนะเนี่ย
อะไร
สตูดิเอ่อมีมีคนเอาโทรศัพท์ iPhone ไปซ่อมที่สตูดิโอเซเว่นสาขาเซ็นทรัลภูเก็ตแล้วพนักงานซ่อมเอาข้อมูลลูกค้าออกไปขาย
What the hell
ใครจะกล้าใช้นี่สตูดินี่สตูดิโอเซเว่นนะเนี่ย
อืมขนาดศูนย์กูยังเชื่อใจไม่ได้คุณจะเชื่อใครได้บ้าง
อะรูปแบบว่ารูปหลุดอะเธอเข้าใจปะ
อืมเข้าใจ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละขนาดสิ่งที่มันน่ากลัวคือไอ้เหี้ยตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะเว้ย
นั่นดิ
ใครจะกล้าใช้
On fire คืออะไรอะในสถิติอะ on fire คืออะไร
อ่าเวลาแบกเวลาเธอแบกอ่ะเดี๋ยวเธอทำอะไรเยอะอะรูปเธอมันจะมีไฟขึ้น
อ๋อ
อันนั้นมันคืออันนั้น
อืม
ซึ่งเขาซึ่งแบบว่าเขาชอบเมื่อก่อนมากเลยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยพูดละคือเมื่อก่อนอะทุกตัวละครภาคแรกตอนที่รูปโปรไฟล์เราไฟขึ้นอ่ะมันจะพูดว่า I'm on fire อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ว่าตอนนี้ก็พูดอยู่เหรอ
บางตัวมันไม่มีอ่ะ
หรอ
ใช่บางตัวมันไม่มี
อืม เขาเล่นมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สามตาแล้ว ว้าว สู่โทษ อนาคตกี่ชั่วโมงวะเนี่ย Overwatch เขา พันชั่วโมง
พัน พันเป็นไปได้
จริงพันไปไปได้อยู่เขาแม่งเล่นทุกครั้งที่มีโอกาสเลย เล่นแต่ละทีก็ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ใช่ พันเป็นไปได้เขายังเป็นไปได้เลยพันเท่าไหร่วะเนี่ยพันสี่
เขาเล่นมาร้อยแปดสิบสองตาเองเอ้ยสิบสองชั่วโมง ตาพันกว่าตา
win rate เท่าไหร่อยากรู้เช็คกัน
วิลเลจเหรอ
อยาก อ่าเกม win ไม่ใช่สิ stack มันดู
แป๊บนึงอะ
stack ไงวะ stack เออนี่ไง
ชนะ ชนะห้าร้อยยี่สิบแปดแพ้หกร้อยสิบห้า อะ โอ้แย่ ค่าต่อเนื่องดีสุดยี่สิบสองตัว
stack
ว้าว
ฮิวไปหกล้านสี่แสน
อืม ก็เลย support ดีที่สุดสองหมื่นสามกูเล่นควยอะไรฮิวไปสองหมื่นสามเนี่ยเล่นจูโน่แน่เลยดูทรง
น่าจะ อืม น่าจะจูโน่
เออ
แรงมั้งเดาว่าไอ้สองหมื่นสามนี่เป็นไปได้สุดคือแรง
เออเชื่อ
เอเวอเรสห้าพัน หน่วยต่อสิบนาที มีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยอ่ะปกติมันจะมี win rate คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้อ่ะ
อือหือ
หรือว่ามันหรือว่าฉันดูจากภาคแรกมาวะ ถ้าภาคแรกมันจะเขียนเปอร์เซ็นต์ win rate ไว้ให้ด้วยแต่ภาคนี้ไม่ เออไม่มีจริงด้วย โอ้โหแต่ว่าเกมชนะเกมแพ้เขาใกล้ๆกันนะ
อือหือ
เกมชนะเขาสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดเกมแพ้เขาสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
ห่างกันร้อยร้อยเกม <laughs> damage ที่ทำไปหกสิบสองล้านเลยเหรอ
What the hell
มึงเก็บค่าได้ขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนมันมันเปลืองปะวะมันเปลืองนะเว้ย
นั่นสิ
เอเวอเรสแปดพันแปดพันหน่วยต่อสิบนาทีอะ ไอ้ที่ตลกคือฮิว ฮิวเขาเอเวอเรสเก้าเก้าร้อยเก้าสิบสี่ต่อสิบนาทีไอสัตว์กูกูเล่นยังไงวะไอฮิวมันน้อยขนาดเนี้ย
เธอเล่นแต่ยิงฝั่งนู้นไม่ยิงฮิวไม่ยิงฮิวเพื่อนไง
ไอ้เหี้ย
อะเดี๋ยว
อุ้ยเวลเก้าร้อยสิบห้าแล้ว หาห้องนานมาก สเตเดียม
จริง จริง
แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราแรงสูงครับ <laughs>
หล่อวะเธอ
ใช่มันแปลว่าเราแรงสูงกว่าคนทั่วไปถ้าหาห้องนาน
จริงเหรอเราแรงอะไรแล้ว
จริงอ่ะ เขาเขาอยู่ Elite
เท่าไหร่ล่ะ
Elite เท่าไหร่วะเช็คกัน อ่า Elite ห้า
เขาอีลิทสอง
เธออยู่ อู้ก็จะโปรแล้วนะ โหมดนี้ยังมีคนเล่นอยู่มันไม่ได้โดนทิ้ง ใจเย็น
มายัง
<laughs> มาแล้วเนี่ย
เธอตอบผิดต้องตอบว่าพันเต
พันฮะ
มายัง
เอาพันเตสัตว์เอ้ย พันไต ไปซุงไปซุง รัตนะอ่า
อะไรดีระหว่างอาณากับจูโน่ โอเค
อันอ่า
You just know this one's trouble.
อ่าคิดอยู่
ไม่ต้องหยิบแล้ว
จูโน่ไอ้เหี้ยจังไรอีกแล้วไอ้สัตว์อย่าเล่นจริงนะไอ้สัตว์
เอาเก็บเออ
เออ
งง
อ่าเขาเล่นอะไรดี
เล่น เกนจิ เกนจวยหัวขี
เฟย่ามันจะยิงโดนไหมวะโอ้แบกแล้วกันไม่รู้ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้ละเราจะกินอะไรไป
เขาเอาจะเอา skin Mystic ไป
สีอะไรสีฟ้าใช่ปะ
ใช่
โอเคได้ก็เอา skin สีฟ้าไป ไอซ์บอยน้ำแข็งก้าวร้าว <laughs>
We're almost ready to get this game started.
เหมันพิโรธเออนี่ชื่อนี้เท่แต่มันไม่ได้แปลไทยไงนี่
เยส
Going to be a match for the data banks.
มันแปลว่าน้ำแข็งพิโรธตรงๆเลยน้ำทำไมไม่ใช่คำว่าเหมัน
นึกไม่ทัน
เจออะไรบ้างเซนโอเคมีมอยล่าปกป้อง
Could use a little help in the
มีจังแรดปกป้องเพราะฉะนั้น
builds picked by the
เล่นไกลไม่ได้ครับเล่น one shot
off on the right foot.
ดู skin หน่อยสิ
ازيك.